หุ้นสองนาทีฉบับคนมีเวลาน้อย อี พี สิบเจ็ด รู้จัก Warrant ไหม Warrant นะคะไม่ใช่หมายจับแต่เป็นตราสารในตลาดหุ้นที่ให้สิทธิเราซื้อหุ้นในราคาที่กำหนดไว้ล่วงหน้า มาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ Warrant นะคะคือสิทธิ์ในการซื้อหุ้นในอนาคตในราคาที่กำหนดไว้แล้ว เปรียบเสมือนกับคูปองส่วนลดพิเศษที่เราซื้อหุ้นได้ในราคาที่ถูกกว่าตลาด ซึ่งมันก็จะมีวันหมดอายุด้วยนะคะ ประเภทของ Warrant นะคะแบ่งออกเป็น สอง แบบหลักๆเลยก็คือ หนึ่ง Warrant นะคะที่ออกโดยบริษัทจดทะเบียน Company Warrant สอง Derivative Warrant ที่ออกโดยสถาบันการเงิน ซึ่งมีสภาพคล่องที่สูงกว่า การอ่านชื่อ Warrant นะคะ ชื่อ Warrant เนี่ยจะมีรหัสกรอกข้อมูลสำคัญ เช่น พี ที ที ขีด ดับเบิลยู หนึ่ง หมายถึง Warrant ของ พี ที ที รุ่นที่ หนึ่ง ส่วน Derivative Warrant นะคะ จะจะขึ้นต้นด้วยชื่อผู้ออก เช่น KBank ขีด ซี สองสองศูนย์หก เอ เป็น Call Warrant ของ KBank นะคะ ส่วนหมดอายุมิถุนา สองพันยี่สิบสอง สิ่งที่จะต้องดูก่อนลงทุนนะคะ ข้อดีนะคะก็คือใช้เงินทุนน้อยมีโอกาสกำไรเยอะ ข้อเสียมีความเสี่ยงสูง ราคาผันผวนมาก และมีวันหมดอายุ ถ้าไม่ใช้สิทธิ์ก็อาจจะเป็นศูนย์ได้ Warrant นะคะเหมาะสำหรับคนที่เข้าใจความเสี่ยงและมองหุ้นอ้างอิงในระยะยาว แต่อย่าลืมว่าการศึกษาให้ดีก่อนนะคะ ก่อนการลงทุนเนี่ย เพราะผลตอบแทนสูงความเสี่ยงก็จะสูงตามไปด้วย และถ้าชอบนะคะเหมาะสำหรับคนคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ มาเรียนรู้หุ้นวันละนิดไปด้วยกันสำคัญที่สุดเลย อย่าลงทุนในสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ